สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ NaraZita Tarot นะคะ ในช่วงธรรมะสวัสดีสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันถึงบทสวดธรรมจักกัปปวัตนสูตรนะคะ หลังจากที่เราได้ผ่านพ้นวันอาสาฬหบูชากันมาแล้วนะคะ บทสวดนี้มีความสำคัญอย่างไร มีความหมายประมาณไหนนะคะ และให้อานิสงส์อย่างไร เรามาฟังกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักบทสวดธรรมจักรกันดีกว่าว่า บทสวดธรรมจักรนี้คืออะไร ธรรมจักรหรือที่มีความหมายว่าวงล้อแห่งธรรม เป็นปฐมเทศนา เทศนาบทแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงไว้ในวันอาสาฬหบูชา แก่พระปัญจวัคคีย์ และได้เกิดดวงตาเห็นธรรม แก่พระอัญญาโกณฑัญญะ ที่หลังจากฟังพระธรรมบทนี้แล้ว นั้นก็ตัดสินใจขอบวชเป็นพระสงฆ์สาวกองค์แรกในพระพุทธศาสนา และเพราะธรรมจักกัปปวัตตนสูตรบทนี้ จึงทำให้เกิดพระรัตนตรัยครบบริบูรณ์ทั้ง3ประการ ที่บังเกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรก อันได้แก่ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร มีเนื้อหาที่สำคัญคือ ทรงแสดงถึงแนวทางในการปฏิบัติเพื่อบรรลุถึงอริยสัจทั้งสี่ คือธรรมที่เป็นความจริงอันประเสริฐ4ประการ และทรงแสดงถึงปฏิปทาทางสายกลางที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ คือมัชฌิมาปฏิปทา อันประกอบด้วยมรรคมีองค์8ด้วยพระสูตรนี้เป็นพระสูตรแรก จึงนับว่ามีอานิสงส์มาก หากใครได้สวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นประจำ จะทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง มีแต่สิ่งดีๆเข้าหา เป็นบทสวดที่ช่วยปัดเป่าทุกข์ และทำให้ผู้สวดปราศจากโรคภัย มีอายุที่ยืนยาว เมื่อได้สวดเป็นประจำทุกคืน ไม่ว่าจะยามตื่นหรือยามหลับ ก็จะกลายเป็นสิริมงคลต่อตนเอง หากยังมีชีวิตอยู่ จะพบแต่ความเจริญก้าวหน้าพร้อมไปด้วย อริยสัจสี่และมรรคแปดคืออะไร อริยสัจสี่ ธรรมอันเป็นความจริงของพระอริยเจ้า ประกอบไปด้วยธรรมสี่อย่างได้แก่ ทุกข์ คือภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สภาพที่บีบคั้น การเกิด แก่ เจ็บ และตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก หรือแม้แต่การไม่สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ล้วนแล้วคือทุกข์ 2. สมุทัย คือธรรมเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ได้แก่ ตัณหาทั้งสาม คือกามตัณหา ความอยากได้ทางกามอารมณ์ ภวตัณหา ความอยากเป็นนั่นเป็นนี่ วิภวตัณหา ความไม่อยากเป็นนั่นไม่อยากเป็นนี่ 3. นิโรธ คือธรรมอันเป็นตัวดับทุกข์ ได้แก่ดับสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ คือการดับตัณหาทั้งสามได้อย่างสิ้นเชิง 4. มรรค คือแนวปฏิบัติที่นำไปสู่ความดับทุกข์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางอันประกอบไปด้วย 8 ประการได้แก่ สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ คือความรู้ในอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คือความคิดออกจากกามารมณ์ ความไม่พยาบาทหรือเบียดเบียน สัมมาวาจา การเจรจาชอบ คือการเว้นจากการพูดเท็จ ส่อเสียด หยาบคาย สัมมากัมมันตะ การทำงานชอบ คือการเว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการฆ่า สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ คือการเว้นจากการเป็นมิจฉาชีพ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ คือความพยายามป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิด ละจากอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว ทำกุศลที่ยังไม่เกิด และรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว หรือเรียกว่า สัมมัปปธานสี่ สัมมาสติ ความระลึกชอบ คือเข้าใจความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวง โดยไม่ถูกกิเลสครอบงำ หรือเรียกว่าสติปัฏฐานสี่ ได้แก่ การตามอนุปัสสนาในกาย เวทนา จิต และธรรม สัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ คือฌานสี่ ได้แก่ การเพ่งอารมณ์จนจิตใจแน่วแน่ สภาวะจิตสงบประณีต โดยมีสมาธิเป็นองค์ธรรมหลัก กล่าวคือ อริยมรรคมีองค์ 8 ได้เริ่มจากการเดินทางสายกลางก่อน เพื่อปฏิบัติรู้ เพื่อละทุกข์ทั้งปวง และเพื่อความดับทุกข์ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเนื้อหาบทความนะคะ บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมฟัง ที่เข้ามาให้ความสนใจนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ รักกันอย่าลืมกด Subscribe และที่สำคัญถ้าหลายๆท่านเกิดศรัทธา อยากที่จะสวดบทสวดนี้นะคะ สามารถเซิร์ชตาม Google ได้เลยนะคะ บทสวดนี้หาได้ง่ายมากๆนะคะ แม่หมอก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านไว้ล่วงหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ